เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่มยูทูบเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องดอกไม้กับคราบน้ำตา มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ดอกไม้กับคราบน้ำตา บางทีความสวยงามของดอกไม้ก็ถูกประดิษฐ์ประดอยให้อยู่เคียงคู่กับการสูญเสีย ดอกไม้กับคราบน้ำตา ในงานสุดท้ายที่เราจัดให้กับผู้ที่เรารัก ผู้ที่จากเราไปอย่างไม่มีวันจะหวนคืนกลับมา แต่ก่อนคิดว่าเข้าใจดีกับความรู้สึกของการที่ต้องสูญเสียผู้ใด แต่แท้จริงแล้วเราจะเข้าใจจริงๆก็ต่อเมื่อเราเองได้สูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักของเราไป เหมือนเกิดช่องว่างตรงกลางหัวใจ ยากที่จะหาอะไรมาทดแทนได้ ไม่ว่าจะมีดอกไม้สวยงามหลากสีสันมากมายเพียงใด ในงานสุดท้ายที่เราจัดไว้อาลัยกับการจากไปของคนที่พลัดพรากจากเราไป ดอกไม้จะมีกลิ่นหอมหรือสวยงามเพียงใด ก็ไม่สามารถลบความเศร้าโศกในใจของเราได้ เป็นดอกไม้ที่เปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา จะหลงเหลือไว้แต่เพียงความคิดคำหนึ่ง เสียงหัวเราะภาพและคำพูดในอดีต ความทรงจำยังฝังอยู่ในจิตใจของเราเสมอ ผู้ที่เรารักจะคงมีชีวิตอยู่ในใจของเรา สักวันเราก็ต้องจากผู้อื่นไปเช่นกัน ขอให้เราทั้งหลายหมั่นสะสมความดี ประดิษฐ์อัลบั้มของชีวิตเราให้เต็มไปด้วยสิ่งที่ดี ที่เราจะส่งต่อให้ผู้อื่น ส่งต่อความสุขความปรารถนาดี เพื่อว่าดอกไม้ในงานของเราที่ถึงแม้จะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา แต่ก็เป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจสำหรับใครบางคน เพื่อที่ผู้อยู่ข้างหลังได้เจริญรอยตามความดีของเรา ได้สืบสานความดีต่อไป เหมือนการจุดไฟในตะเกียงเพื่อให้มีความสว่างไสวขึ้นในทุกๆที่ที่ชนรุ่นหลังได้ก้าวย่างไป เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ของขวัญจากพระพุทธเจ้า ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและปฏิปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติวิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่ มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านเทอญขอเจริญพร